อ่าสวัสดีครับ ก็นี่วันนี้มา ตัวนี้เลยครับ ก็จะเป็นอะไรอ่ะ หน้ากากอย่างดีเลยตัวนี้ เอ็น เก้าห้า ด้วยนะครับ กล่องหนึ่งก็หรูหรามากตัวนี้ แล้วก็เปิดมาดูกัน ข้างในมี สี่สิบ ชิ้นเลยเหรอ โอ้โห หนึ่งกล่องมี สี่สิบ ชิ้น แล้วก็เป็นชิ้นแยกๆด้วยนะครับ จะใช้ก็หยิบมาเลย แล้วก็ใช้ เดี๋ยวผมลองใส่ดูสิ ว่า work ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ ก็หนึ่งห่อหนึ่งชิ้น ข้างในมี สี่สิบ อ้อ นี่ ก็โอเคนะ ผมว่า หายใจโล่งดี แล้วเป็นของดีด้วยนะครับ ก็ ผมก็ได้คัดเลือกตัวนี้มาเสริมนะครับสำหรับคนที่หาแมสนะครับ การเลือกซื้อแมสนี่ก็ต้องพิถีพิถันด้วยนะครับ หนึ่งก็เป็นดีไซน์เหมาะกับรูปหน้าคุณของดีป้องกันได้จริงนี่ดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะมารีวิวเป็นช็อตว่าโอเคมันดียังไงนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกใส่แล้วอะสบายมาก แล้วก็ไม่ดึงหู ปิดหมดเลยนะครับ หายใจโล่งนะครับ ยังไงผม confirm นะครับ
Soon become big.